5 4 5 4 3 2
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเปิดตัว
เมื่อเช้าข่าวดีเป็นไงบ้าง
ขอบคุณมากครับ
brand ambassador คนล่าสุดของกุชชี่
ดีใจดีใจมากดีใจมากแล้วก็ต้องขอบคุณที่แฟนคลับทุกคนแหละที่เวลาเรามีงานกับ Gucci หรือว่ามีผลงานหรือว่ามีโปรเจกต์อะไรร่วมกับ Gucci อย่างเงี้ยที่เขาจะคอย support ตลอดแล้วก็ต้องขอขอบคุณทาง Gucci แล้วก็ซาบาโต้มากๆที่เอ็นดูนะครับ
ถือเป็นแบบความยิ่งใหญ่ความภูมิใจของเราไหมแบบแบรนด์ระดับโลกขนาดนี้แบบนี้
โอ้ดีใจดีใจมากเพราะว่า ด้วยความที่มันเป็นผู้ชายคนแรกด้วยมันเลยแบบยิ่งยิ่งภูมิใจแล้วกันใช้คำว่าภูมิใจแล้วกันเพราะว่าเราเอาจริงๆเราก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่าเราจะมีโอกาสได้มา ร่วมงานกับแบรนด์ระดับโลกขนาดนี้แล้วก็ สุดท้ายกลายว่าได้เป็น brand am ของแบรนด์นี้อีกมันยิ่งภูมิใจ
หลังจากนี้ชีพจรก็จะลงเท้า บ่อยขึ้น
ใช่ก็อาจจะต้องบิน บ่อยมากยิ่งขึ้นใช่
เป็นนก
เดี๋ยวนะ
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นนกอยู่แล้วไม่ใช่
ใช่
อ๋อเป็นกั๊กสายวาร์ป
ตอนนี้ อันนี้อาจจะยังเป็นปีจิ๋วอยู่ มีเรื่องนี้ปีจะได้ใหญ่ขึ้น
เพราะว่า
คือพอมันกดดันไหมคะพอเขาบอกว่าเอ้ยเป็นนักแสดงไทยนักแสดงไทยคนแรกแล้วแบบได้เป็น brand am
ถามว่ากดดันไหมมันก็กดดันแหละเพราะว่าด้วยความที่ Gucci ก็เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างจะ global มากๆมันเลยรู้สึกว่า เราเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะส่วนเล็กๆในแบรนด์ที่พยายามจะช่วยทำให้แบรนด์สามารถขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้กันเป็นฟันเฟืองตัวหนึ่งในแบรนด์แล้วกันครับผม
หน้าที่ของเราต้องยังไงบ้าง
ก็จริงๆมันก็คล้ายๆกับพรีเซนเตอร์นั่นแหละครับผมแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนจากสินค้ามากลายเป็นเสื้อผ้าแทน ใช่
แล้วโปรเจกต์แรกที่จะทำกับกุชชี่คือยังไงบ้างจะต้องทำอะไรยังไง
ในฐานะเป็น brand am นะ
มันลืนนี้ป่ะครับ มันลืน
มันลือแล้วเหรอคะ
เอาเลยเหรอ เริ่มเลยเหรอ
ใช่ครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมารืนใช่มารืนวันที่6วันนี้วันที่6ผมก็บินไปมาเลเซียไปเปิดช็อป
เริ่มเลยเหรอ
Gucci ที่นู่น นี่แหละ
คือแบบพอเปิดตัวปุ๊บก็คือ
ก็เป็น
ทำงานเลย
ทำงานเลย
ใช่ใช่ใช่ก็เป็นงานแรกของผมในฐานะ BA แล้วกัน
แล้วหลังจากนี้ก็จะ ไปเรื่อยๆ
เรื่อยๆครับผมก็มีให้ติดตามเรื่อยๆครับ
คนเขาก็แซวอยู่นะว่าแบบโดยปกติคือพี่กัฟก็แทบจะไม่ได้อยู่เมืองไทย
เมืองไทยเป็นกั๊กสายวาร์ปเดี๋ยวโผล่ประเทศนู้นเดี๋ยวโผล่ประเทศนี้
ใส่ว้าวเหรอ
ใช่ครับผมนี่ก็อาจจะ warp บ่อยขึ้น ก็อาจจะมีโปรเจกต์ร่วมกับต่างประเทศบ่อยมากยิ่งขึ้นก็ฝากติดตามด้วย
เปลี่ยนพาสปอร์ตไปกี่เล่มแล้ว
ตอนนี้เป็นเล่มที่2แล้ว
เปลี่ยนจริงว่ะถามเล่นๆ
ใช่ใช่เวลาเราไปจะบินแต่ละทีเราก็ต้องเก็บไป2เล่มเอาหนังยางรัดเอาไว้
หนังยากเลย
หนังยางยางแกง
เขาไม่มีถามใช่ไหมว่าทำไมเอ๊ะบินบ่อยอะไรอย่างเงี้ยตมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ถามนะแค่
ไม่มีประสบการณ์อะไรกับตมเนาะ
สนิทกันกับตมเลยใช่ไหมคะคือแบบเห็นหน้ากันเลยรู้เลยว่า
แต่ละประเทศ
บางคนละกันมีพี่ที่จำได้
จริงเหรอ
จริงเหรอ
มีพี่ที่จำได้เวลาเราบินอย่างเงี้ยเวลาเรา ตรวจเช็คกระเป๋าตรวจกระเป๋าอะไรเงี้ยพี่เขาจะแบบ เดินทางปลอดภัยนะ
อ่า
แต่ว่าเห็นเราบินบ่อย
คือขอโทษนะมันมีผลไหมวะเพราะว่าการบินแบบหลายๆหลายๆที่ในช่วงเวลาที่มันสั้นๆเนี่ยมันมีผลกับร่างกาย
สั้นๆเนาะ
ก็อาจจะเป็นเรื่องของการพักผ่อนแค่นั้นแหละครับยิ่งถ้าเป็นประเทศแบบไกลๆอย่างล่าสุดที่ไปที่อิตาลีมา ก็จะต่างจากไทยประมาณ6 ชั่วโมงก็อาจจะต้องปรับตัวนิดนึงแต่ว่าด้วยความที่แบบผมอาจจะใช้ชีวิตทางโซนยุโรปอยู่แล้ว
โอ้
มันเลย
เราฝึกไปในตัว
อาจจะไม่ค่อยได้มีปัญหามากเท่าไหร่เพราะว่าปกติเราอยู่ไทยอย่างเงี้ยบางทีผมก็อาจจะนอนสักตี 2
นอนดึก
อ๋อ
อะไรอย่างงี้ซึ่งที่อิตาลีมันจะประมาณ2 ทุ่มมันก็จะกลายเป็นแบบเวลากำลังดี
นะแต่ว่าไม่ถึงขั้นแบบว่าล็อกหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าไปแล้วกลับมาทำงานเลยหรืออะไรอย่าง
คือ เออไม่เคยกับยังไม่เคยเจอภาวะแบบนั้น
ยังไม่เคย admit เลย
ยังไหว
ไว้อยู่ครับ
หลังจากนี้มีแผนบินสักประมาณกี่ประเทศ
แล้วก็ ปีนี้ เดือนนี้ก็ได้
ถ้าที่ plan ไว้นะครับตอนนี้แน่ๆเนี่ยน่าจะประมาณ2ประเทศนะครับ ก็น่าจะเป็นแบบทางสิงคโปร์หรือว่ากับมาเลเซีย
อ่าก็จะเป็น
แถบๆนั้น
ในช่วงนี้ก่อน
เอเชีย
ก็อาจจะเร็วๆนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันครับ
แต่ว่ามีแฟนๆไทยก็ยังไม่ได้เห็น
อะไรนะ
ไปไหนคะ
เกาหลี
เกาหลี
ก็ด้วยอ๋อมีเกาหลีเพิ่มมา
เอาอีกแล้ว เฮ้ยนี่
ตกใจ
ตกใจ
เดี๋ยวว่ากลับจัง
นี่แปลว่าตารางงานคุณแน่นมากเลย
ก็นิดนึงครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นโปรเจกต์ที่ไปต่างประเทศ ส่วนใหญ่จะเป็นงานต่างประเทศแล้วก็จะเป็นโปรเจกต์แบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนโปรเจกต์ลับเหรอครับ โปรเจกต์ที่ยังบอกไม่ได้
ได้มียังมีเวลาว่างอยู่ไหม
ที่ค่อนข้างเยอะ น้อยลงแล้วกันครับน้อยลงกว่าก่อนหน้านี้ เริ่มจะกลับไปเป็นเหมือนช่วงก่อนหน้านี้แล้ว ครับผม
แต่ก็ไหว
ไวครับชิวครับตอนนี้
อันนี้คือหาเงินทำสนามบอลข้างล่าง
ทำไม่ได้
ก็ด้วยครับ ด้วยครับ
ได้หรือยังได้ทั้งครึ่งสนามหรือยัง
ก็จริงๆมันก็โอเคหมดแล้วแหละครับผมก็เหลือแค่ process การสร้าง แค่นั้นแหละครับ
แฟนๆไทยเขาก็จะคิดถึง เราสนามบินเก่งเลยนะ
ใช่ใช่เอาจริงเราก็จะพยายามแบบถ้าเรามีอีเวนท์ที่ไทยหรืออะไรเงี้ยเราก็จะพยายาม รวมตัวที่แบบเขาจะได้แบบหายคิดถึงกัน
ก็จะมีโปรเจกต์ยาวๆอะไรที่แบบที่เมืองนอกบ้างไหมแบบที่ไปทำยาว
ก็มีที่เคยพูดเอาไว้ตั้งแต่ตอนนู้นแล้วน่าจะช่วงประมาณปลายปีที่แล้วอาจจะเป็นโปรเจกต์กับต่างประเทศ แต่เอาไว้ก่อนยังไม่อยากพูดครับ
ซีรีส์เพลงหนัง
ก็เราแถวแถวนั้น
อ่า
แถวแถวนั้นครับ
นี่ที่พี่จอยพูดมาครบแล้วนะพี่จ๋า
ครับผม
ซีรีส์เพลง
แถวๆนั้นนะเดี๋ยวรอติดตามดู
แปลว่าปีนี้ก็คือคิวยาวเลย
ใช่ครับก็ถามว่ายาวไหมมันก็ยังมีว่างอยู่แล้วจริงๆมันก็ยังรับงานเพิ่มได้
อ๋อแล้ว
ยังรับเพิ่มได้ ก็ยังพอมีอยู่
อาจจะ8 มีนานี้ดูละครก่อน
ใช่ครับผมก็วันที่8มีนาคมนี้นะครับก็ขอฝาก ละครชุดดวงใจเทวพรหมด้วยนะครับผมลออจันทร์ตอนแรกแล้วนะครับผมก็หวังว่าจะชอบกันนะครับแล้วก็
ต้องการกำลังใจเยอะแค่ไหนคะ
โอ้มากๆเลยครับเอาจริงมันกดดันมากเพราะด้วยความที่เป็นเรื่องแรกนั่นแหละมันก็อาจจะต้องเขาเรียกรับกระแสความหวังจากพี่แฟนคลับนิดนึงนั่นแหละก็หวังว่าจะชอบกันนะครับ
ขอเทรน X อันดับหนึ่งได้ไหมคะ
อะไรนะ
ขอเทรน X อันดับหนึ่ง
เป็นอันดับหนึ่งได้ไหม
เทรน X อันดับหนึ่ง ได้ไหมต้องถามผู้แฟนคลับคนปั่นแล้วแหละ
บอกให้ขอไงบอกให้
ถามพี่
ต้องถามคนปั่นพี่เขาขอเทรน X อันดับหนึ่งนะ
พี่กัฟจะมา
สู้ๆนะครับ
พี่กัฟจะมาช่วยปั่นหรือเปล่าไหมเออ
ไม่แน่
เนี่ยแหละ
อาจจะเห็นผมไปช่วยปั่นด้วย
แต่ตอนนั้นอยู่เมืองไทย แต่
ขอแปลกกันมาแล้ว
อ๋อกลับมาดูละครตอนแรก
ผม ไปหก
ก็คือถ้าใครปั่นเองก็คือจะได้ดูละครพร้อมพี่กัฟไปเลย
ต้องครับผมตอนแรกวันที่8นะครับ สองทุ่มยี่สิบ ทางช่อง 3 33มือถือกด3
กดค่ะ
plus ครับ
เยี่ยมขอบคุณคร
คัรับ
บ โลโก้มาถึงคุณสามพัน ทำงานได้ดี